มีสงครามไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์โลกที่สร้างบาดแผลลึกยาวนาน เปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ และทิ้งคำถามไว้ให้มวลมนุษยชาติมากมายเท่ากับสงครามเวียดนาม มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของสถิติการรบ หรือการเคลื่อนทัพ แต่มันคือเรื่องราวของผู้คน ความเชื่อ ความหวัง ความโหดร้าย และการล่มสลาย วันนี้เราจะมาคลี่คลายมหากาพย์เรื่องนี้ไปพร้อมกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าสงครามเกิดขึ้นได้อย่างไร ผ่านเหตุการณ์สำคัญและความโหดร้ายที่เกิดขึ้น บทบาทของประเทศไทยที่เข้าไปพัวพัน จนถึงสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ และมรดกที่สงครามครั้งนี้ทิ้งไว้ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสงครามเวียดนามครับ
บทที่ 1 ไฟที่พร้อมลุกลาม เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เริ่มต้นที่เสียงปืน แต่เริ่มจากความเงียบของการถูกกดขี่ เวียดนามในศตวรรษที่ 19 คือดินแดนที่ชุ่มชื้นและมั่งคั่งด้วยทรัพยากร แต่กลับต้องตกเป็นทรัพย์สินของฝรั่งเศส ประชาชนถูกขูดรีดแรงงานและผลผลิต เพื่อไปบำรุงเจ้าอาณานิคม ความขมขื่นและความปรารถนาในเอกราชจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นเหมือนเชื้อไฟที่รอวันปะทุ และชายผู้ที่นำน้ำมันมาราดลงบนเชื้อไฟนั้น คือโฮจิมินห์ เขาไม่ใช่แค่นักปฏิวัติในประเทศ แต่เขาเดินทางไปทั่วโลก ได้เห็นทั้งความเหลื่อมล้ำในโลกทุนนิยม และความสำเร็จของลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้เขากลับมาพร้อมกับอุดมการณ์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว นั่นคือชาตินิยมที่ต้องการปลดแอกบ้านเกิด และใช้คอมมิวนิสต์เป็นเครื่องมือในการทวงคืนเอกราชนั้น ไฟแห่งการปฏิวัติของโฮจิมินห์ถูกโหมกระพือให้รุนแรงขึ้นด้วยลมพายุแห่งสงครามเย็น โลกในยุคนั้นถูกแบ่งข้างอย่างชัดเจน เมื่อโฮจิมินห์เลือกเส้นทางคอมมิวนิสต์ เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากยักษ์ใหญ่อย่างจีนและโซเวียต ในทางกลับกัน สหรัฐอเมริกาก็มองเวียดนามด้วยสายตาที่หวาดระแวง ผ่านเลนส์ของทฤษฎีโดมิโนที่ไม่อาจยอมให้คอมมิวนิสต์ยึดครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ แผ่นดินเวียดนามจึงกลายเป็นกระดานหมากรุกที่มหาอำนาจใช้เดินเกมสู้กันโดยไม่รู้ตัว จุดแตกหักที่ดับความหวังในการสร้างชาติอย่างสันติภาพ คือข้อตกลงเจนีวาปี 1954 แม้จะขับไล่ฝรั่งเศสออกไปได้ แต่ข้อตกลงนี้กลับทิ้งระเบิดเวลาลูกใหญ่ไว้ คือการแบ่งประเทศออกเป็นสองส่วนชั่วคราว พร้อมคำสัญญาว่าจะมีการเลือกตั้งเพื่อรวมชาติ แต่คำสัญญานั้นก็ไม่ต่างจากกระดาษที่ไร้ค่า เมื่อฝ่ายใต้และสหรัฐปฏิเสธการเลือกตั้ง เพราะรู้ดีว่าชัยชนะจะเป็นของโฮจิมินห์อย่างแน่นอน และเมื่อสันติวิธีถูกปฏิเสธ ประตูบานเดียวที่เหลืออยู่จึงนำไปสู่สงคราม สงครามที่ไม่ได้สู้เพื่อดินแดน แต่สู้เพื่อจิตวิญญาณและอุดมการณ์ของชาติ
บทที่ 2 สมรภูมิที่ตัวตนของมนุษย์เลือนหาย สงครามเวียดนามไม่เหมือนสงครามครั้งไหนๆ มันไม่มีแนวรบที่ชัดเจน ศัตรูคือเงาในป่า คือชาวนาที่วางปืนมาถือจอบในตอนกลางวัน และเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่มองไม่เห็นนี่เอง ยุทธวิธีที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมก็ได้ถูกนำมาใช้ ท้องฟ้าเวียดนามกลายเป็นสีเหลืองขุ่นมัว จากการโปรยสารเคมี Agent Orange ที่เปลี่ยนป่าอันเขียวชอุ่นมาให้กลายเป็นสุสานของต้นไม้สีขาวโพลนในชั่วข้ามคืน แต่มันไม่ได้ฆ่าแค่ต้นไม้ พิษของมันซึมลงในดิน ในน้ำ และในร่างกายของผู้คน ก่อเกิดเป็นมะเร็ง และความพิการทางร่างกายที่ส่งต่อทางพันธุกรรมจากรุ่นสู่รุ่น ส่วนบนพื้นดินก็ลุกเป็นไฟด้วย ระเบิดนาปาล์มที่พร้อมแผดเผาทุกชีวิตที่มันสัมผัส ความโหดร้ายไม่ได้เกิดจากอาวุธเท่านั้น แต่มาจากตัวมนุษย์เอง การสังหารหมู่ที่มีลาย คือตราบาปที่ชัดเจนที่สุด เมื่อทหารอเมริกันกลุ่มหนึ่งที่ตกอยู่ในความเครียดและความหวาดระแวง ได้สังหารพลเรือนทั้งหมู่บ้านอย่างเลือดเย็น ตอกย้ำว่าในภาวะสงคราม เส้นแบ่งระหว่างธรรมะและอธรรมนั้นเปราะบางเพียงใด และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนทั้งโลกตาสว่าง ก็คือการรุกตรุษญวน หรือ Tet Offensive ในปี 1968 เมื่อเวียดกงบุกโจมตีเมืองใหญ่ทั่วเวียดนามใต้พร้อมกัน แม้ในทางการทหารจะล้มเหลว แต่มันคือชัยชนะทางการเมืองอย่างงดงาม มันทำลายคำโกหกของรัฐบาลสหรัฐที่บอกประชาชนว่าเรากำลังจะชนะ และทำให้คนอเมริกันตั้งคำถามว่า เรากำลังไปตายเพื่ออะไรกันแน่
การทำสงครามขนาดมหึมานี้ต้องใช้ฐานทัพและจุดยุทธศาสตร์ที่มั่นคง และฐานทัพขนาดยักษ์เหล่านี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในเวียดนามใต้ครับ แต่มันอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน ที่ชื่อว่าประเทศไทย บทที่ 3 สยามในสมรภูมิเงา ในยุคที่รัฐบาลทหารครองอำนาจ อุดมการณ์ต่อต้านคอมมิวนิสต์ของไทยนั้นแข็งแกร่ง และสอดคล้องกับสหรัฐอย่างสมบูรณ์แบบ ประเทศไทยจึงก้าวเข้าสู่สงครามในฐานะพันธมิตรคนสำคัญ เราไม่ได้เป็นแค่ทางผ่าน แต่เราคือห้องเครื่องของสงครามทางอากาศ สนามบินอู่ตะเภา อุดรธานี อุบลราชธานี ถูกเปลี่ยนสภาพจากสนามบินที่เงียบเหงา ให้กลายเป็นศูนย์กลางการบินทางทหารที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
เมืองรอบๆฐานทัพเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยวัฒนธรรม GI เงินดอลลาร์สะพัด แต่ก็แลกมาด้วยปัญหาสังคมที่ตามมาอย่างเงียบๆ และที่สำคัญที่สุด เราส่งเลือดเนื้อเชื้อไขของเราไปรบ ทหารไทยในนามกองพลเสือดำและจงอางศึก ถูกส่งเข้าไปในสมรภูมิที่ขึ้นชื่อว่าปราบเซียนอย่างเวียดนามใต้ และพวกเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงในด้านการรบในป่า จนเป็นที่ยอมรับของเหล่าพันธมิตร ทว่า ชื่อเสียงนั้นก็ต้องแลกมาด้วยชีวิต และบาดแผลสงคราม ที่ทหารผ่านศึกต้องแบกรับไปตลอดชีวิต แต่ในขณะที่พันธมิตรกำลังร่วมรบอย่างเข้มแข็ง โครงสร้างภายในของเวียดนามใต้เอง กลับกำลังผุพังลงอย่างช้าๆ จนถึงจุดที่ไม่อาจเยียวยาได้อีกต่อไป
บทที่ 4 สมการแห่งการล่มสลาย คำถามที่นักประวัติศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาคำตอบคือ ทำไมชาติที่ได้รับการหนุนจากมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกอย่างเวียดนามใต้ ถึงล่มสลายลงอย่างรวดเร็ว คำตอบไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง แต่มันคือสมการแห่งความพ่ายแพ้ ที่มีตัวแปรสำคัญ 3 ประการมาบรรจบกันอย่างพอดิบพอดี
ตัวแปรแรกคือความอ่อนแอจากภายในของเวียดนามใต้เอง นี่คือโรคร้ายที่กัดกินชาติจากข้างใน รัฐบาลเต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน มีการเบิกเงินเดือนของทหารผีที่ไม่มีตัวตนจริง อาวุธจากสหรัฐถูกนำไปขายตลาดมืด ขณะที่การเมืองภายในก็วุ่นวายอยู่กับการรัฐประหารแย่งชิงอำนาจ สภาวะเช่นนี้ทำให้ประชาชนสิ้นศรัทธา และกองทัพก็ขาดขวัญและกำลังใจที่จะสู้รบ ตัวแปรที่ 2 คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายของมหามิตรอย่างสหรัฐอเมริกา เมื่อกระแสต่อต้านสงครามในบ้านเกิดรุนแรงขึ้น ประกอบกับเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองอย่างคดีวอเตอร์เกต สหรัฐจึงหมดใจที่จะสู้ต่อ นโยบาย Vietnamization เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับการตัดลดงบประมาณช่วยเหลือทางทหารลงอย่างมหาศาล มันเปรียบเสมือนการกระชากสายน้ำเกลือที่คอยหล่อเลี้ยงผู้ป่วยในภาวะวิกฤตออกอย่างกระทันหัน และตัวแปรสุดท้ายที่มาเติมเต็มสมการนี้ คือความแข็งแกร่งและเจตจำนงอันแน่วแน่ของฝ่ายตรงข้าม เวียดนามเหนือมีเป้าหมายที่ชัดเจนหนึ่งเดียวคือ การรวมชาติ พวกเขายอมสู้และสูญเสียอย่างมหาศาลเพื่อเป้าหมายนี้ มีวินัยทางการทหารที่สูงกว่า และได้รับการสนับสนุนที่ต่อเนื่องจากจีนและโซเวียต เมื่อตัวแปรทั้งสามนี้มาถึงจุดตัด ความอ่อนแอภายในที่ถึงขีดสุด การถูกพันธมิตรหลักทอดทิ้ง และการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มุ่งมั่นกว่า ผลลัพธ์จึงมีเพียงหนึ่งเดียว การรุกฤดูใบไม้ผลิปี 1975 จึงเป็นเพียงบทพิสูจน์สุดท้ายของสมการนี้ กองทัพเวียดนามใต้ที่ปราศจากทั้งขวัญกำลังใจ และการสนับสนุนทางอากาศ ก็สลายตัวลงอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสงครามเวียดนามครับ จากความปรารถนาในเอกราชที่ถูกบิดเบือนด้วยเกมการเมืองของมหาอำนาจ สู่สมรภูมิที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย และจบลงด้วยการล่มสลายที่ทิ้งบาดแผลไว้ทั่วทั้งภูมิภาค บทเรียนจากสงครามครั้งนี้ยังคงก้องดังอยู่เสมอว่า เมื่อใดที่อุดมการณ์อยู่เหนือมนุษยธรรม เมื่อนั้นโศกนาฏกรรมย่อมตามมา และในสงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ และอยากร่วมเดินทางไปกับเราในตอนต่อไป ฝากกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง เรื่องเล่าจักรวาลของเราไว้ด้วยนะครับ ทุกการติดตามของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ